สวัสดีครับ ช่องนุ่มน้ำมนต์คนหน้าดำครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนครับ ครับมือนี้ที่มั่นหาเห็ดครับพี่น้องนำทีมโดยเจสัวครับพี่น้องมือนี้ ครับพูดเราอยู่ฝั่งซ้ายซ้ายมือพุ่นนะครับ ครับมือนี้เก็บเห็ดโคกครับพี่น้องครับ เก็บเห็ดดินเห็ดโคกเนาะครับเนาะครับ เห็ดละโงกก็ออกครับพี่น้อง เห็ดดินเห็ดนาแลครับเห็ดนางัวเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับมือนี้พาพี่น้องมา เขาป่าเขาดงเนาะครับ หากินแบบบ้านๆเฮาครับ ตามภาษาหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ครับซาเพิ่นซาโตครับพี่น้อง ไป พามาเบิง ครับมาเบิง โอ้พี่น้อง พอแจ็คพอตแล้วครับพี่น้องพุ่นนะ เดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง ครับ พามาเก็บ เห็ดโคนครับพี่น้องเห็ดปวกเนาะครับเนาะพุ่นนะนี่ ออกออกครับพี่น้องพุ่นนะ เห็นไหมนี่ นี่ก็แม่น ครับโอ้เป็นหมู่บางไงเลยครับดอนนี่พุ่นนะ พุ่นนะมองนึงนะอีกจุ่มนึงนะครับพี่น้อง โอ้เป็นหมูบางไงครับพี่น้อง หมูใหญ่อยู่ขั้นใดอีกหมูนึงนี่โอ้ยังคักเลยครับพี่น้องสวยงามเลย อืม ที่ทั้งที่ก็มี นี่ ครับโอ้จะได้ลือออกพูดนะ พี่น้อง นี่ มองนึงนะ พูดนะ ครับโอ้พอได้เกียงก็ได้ได้หมกอยู่ด้วยครับนี่ดอนนี่ ครับหมูนี่เอาหมูเดียวพอเลยนี่ คัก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 ครับพี่น้อง พูดนะ เอาลื้อออกก่อนลื้อออกก่อน พูดนะ ค่อยๆเอาครับพี่น้อง โอ้ นี่ นี่ข้างหนึ่ง นี่นะ ท่านในบานครับครับพี่น้อง ข้างนี้เห็นไหม พอดีเลยครับพอดีเอา นอนเดียว จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ ขี้ละโคลี โอ้คุณน่ะ ข้างหนึ่ง นี่ โอ้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งเห็ดถาเด้อเบิ่งเห็ดถาเด้อเดี๋ยวมาเคลียร์สถานที่ทั้งนี้ก่อน พ่อหมู่หนึ่งเลยมันๆเลยมือนี้ เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็มีคือกัน อืม เนี่ย ครับ ตรงนี้ปวกกิ๊กครับพี่น้อง ครับแดดก็ออกแล้วครับพี่น้อง อันนี้แห้งคักนี่ อืม ออกคักออกเนี่ย งามเลย เจ้าเหรอ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปตั้งกล้องเนาะครับเนาะพี่น้อง โอ้ดอนนี่ สุดยอดเลยพ่อเลยครับพี่น้อง ครับทางหลังก็มีอีกครับพี่น้องเนี่ย โอ้ครับมาถึงมองอีหลีพี่น้อง ครับ นั่น นี่นี่นี่มองนึง เดี๋ยวนะโอ้บางใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ค่อยเอาครับพี่น้องโอ้ นั่น ได้มกได้แกงอยู่ครับพี่น้องมา ไป เอา เอ้า ครับเจสวยอยู่ข้างหน้าพี่ครับพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเลยพี่น้อง เห็นบ่ขาวผักผักเลยครับพี่น้อง อืม กับเห็ดปวกครับพี่น้องเป็นหมูแบบไงเลย พุ่นน่ะทางหนึ่งน่ะเห็นบ่ขาวๆน่ะ ท่านเอาใบไม่ออกเถอะครับพี่น้อง พุ่นน่ะทางหนึ่ง อืม ครับดอนเดียวพอเลยครับพี่น้อง ไป ไปพี่น้อง พร้อมหรือยังครับ เก็บกันเลยครับพี่น้องมาที่นี่ ครับ ดอกงามๆครับพี่น้องเนาะ ไป อืม นี่ทั้งขางผมนี่ ครับพี่น้อง สิประมาณนี้ ไป ไปพี่น้อง ครับ ขาเขาค่อยไปล่างเอาที่บ้านนะครับพี่น้อง ให้แม่บ้านเขาล่าง ครับ เก็บเอาเก็บเอาเลยพี่น้องโอ้มวนมวน ครับบ่ต้องย่านผู้ใดญาติครับพี่น้อง <laughs> พุ่นขี่ทั้งผีก็มีครับ ไปมกใส่ผักอีตู้กับแซ่บครับพี่น้องเนี่ย ไปอ้อ อืม ขี่ทั้งขี่ อืม ไปห่อขี่ทั้งหนึ่ง ครับ ยุงหลายหลายพี่น้องตอมวีวีอยู่ อืม คุณนะครับ เหลืออีกหลายหมองอยู่ครับพี่น้องท่านได้เก็บครับคุณ ทั้งนาคุณนะครับ โอ้คุณ ครับ งามๆเลย ไป ง่ายง่ายกล้องไปอีกคุณนะ ทั้งหุ่นปลาเพื่องเลยครับพี่น้อง นี่ นี่หมองนึง นี่ครับพี่น้องหมองนึง เคลียร์ครับพี่น้อง อืม อืม ครับ โอ้ดอกงาม งามเลยคุณ โอ้ยุ่งคือตอมครับพี่น้องเอ้ย ไป มาทางนี้มาทางนี้บัดที่นี่ มาดอน <laughs> มาฟังใส่มาฟังใส่ต่ำต่ำไฟใส่ นี่ครับพี่น้อง ทางนี้เลย อืม อืม คุณครับอ้าวไล่เริ่มมาตอนนี้เลยครับ คุณอ่ะ นี่ ครับ หุ่น นี่ โอ้ตะสวนครับพี่น้องขั้นออกเป็นหมูครับพี่น้องได้เร็วองสี่ครับพี่น้อง บ่ต้องย่างดู <laughs> บ่ต้องย่างไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ เอ้า เก็บเห็ดก่อน นี่ครับพี่น้อง ไปเอา เงาเลย นี่ อืมโอ้ดึงให้ขาดเลยครับพี่น้อง บ่ต้องหอดหากดอก <laughs> จงไว้เห็นเป็นนั่นเสื้อไว้ครับพี่น้อง ได้สำใดเอาสำนั่น นี่ นี่ที่จริงมันขามันยาวครับพี่น้อง หากมันยาว เดี๋ยวลุงเดืองยังหลายอยู่ ครับเจสัวเอื้อนแล้วครับพี่น้อง อืม คุณ เดี๋ยวให้แม่บ้านเขาไปเก็บ อืม ครับ ไป ไปทางไหนตัวพี่น้องมาฟังขวามือครับพี่น้อง ขวามือเลย นี่ ทางนี้ครับ นี่ครับฟังขวามือนะครับพี่น้อง ดอกงาม ไปพี่น้อง นวลเฮา พ่อบ่ลุงเหลือง โอเค อ่ะพี่น้อง ลุยเฮา ครับคุณนะ นี่
หาเราหมดปีหมดสุดแล้ว
แม่นบ่ มันออกเป็นอันนั่นเนาะมันบ่ออกเฮืองเนาะบ่เฮืองปานใด
มันบ่ออกเป็นหมู่เป็นหมู่ลงลงละดอกสองดอกนี่
อืม นี่ครับพี่น้อง ปาดนั่น
หมองละดอกสองดอก
นี่
ว่าสิสามโมงเราสิไปเมื่อเราสนอก
ครับไป เอาหมูนี่กับ พ่อเรานี่พ่อได้กินแล้วนี่
อืม
<laughs> ครับพี่น้อง
สิไปเอากล้วยของหุ่นมันนะ
เออ
ตายแดด ลูกสาวสิตายแดดแล้ว
<laughs> ครับมาเอาทางนี้ครับพี่น้อง
แต่ว่ากันกันคนหนามากๆมองเขาได้ยังเนาะ
เนี่ย
อืม
มันเคยออกมาไหนก็ออกคือเก่ามันบ่
อืม
อืมครับพี่น้อง เจสัวว่างวดหน้าก็ออกคือเก่าครับพี่น้อง ปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นละ
ดอกบ่หึ่งมาไดเนาะ
อืม
ดินมันจะที่พวงง่ายออกนะ
จังหวะนี้แล้ว ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆ อืม
อันเก็บก็พอเก็บอยู่เวลานั้นไปล้างง่ายๆ
ล่างยากๆเนาะเห็ดนี่เนาะบ่คือจังเห็ดบ่คือจังซุ่มเห็ดดินเห็ดอะไรเนาะ
อืม เห็ดปวกเห็ดปวกง่ายแค่ไหนเนาะ
ต้องใจเย็นๆยังวะ
ต้องเห็ดต้องเห็ดดอกง่าย
<laughs> อืม ซุ่มเห็ดละโงกแห้งดีเตี้ย ครับ
ออกบ่หึ่ง
อืม เปล่าพี่น้อง ไป อืม เป็นล่างล่างก็ค่อยๆล่างเตี้ย จับแห้งกับอะไรคือว่านบ่ แต่พี่น้องนั่น ไปอีกมองนึงอีกมองนึง ดู หมองสุดท้ายหมองสุดท้าย <laughs> นี่อีกมองนี่ครับพี่น้อง เนาะ ไป นวลเอา โอ้พี่น้อง ปีหน้าก็สิออกคือเก่าครับพี่น้องเนี่ยเพราะว่าเคยออกหม้องไหนก็สิออกหม้องนั้นเนาะครับเนาะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวข้างขางนี่ก่อน ครับพี่น้อง เอาเมดเดียวครับพี่น้องหมองเดียวครับพี่น้องมาเอาหมองเดียวเลยพ่อเลยครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งเห็นน้ำกันครับพี่น้องหมู่เดียวเนาะครับเนาะ พูดนะเห็ดหมู่เดียวครับพี่น้องพูดนะ ได้หลายอยู่ครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องฝากพี่น้องเฮาครับมื้อนี้ครับ ครับเอาเห็ดดอนเดียวพ่อครับพี่น้อง <laughs> พ่อได้กินเนาะครับแดดมันก็ออกแล้วสวยแล้วครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเนาะครับเนาะ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ